สวัสดีค่ะนะคะวันนี้มิวนะคะจะมาแนะนำนะคะหนึ่งผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคะที่บอกเลยว่าดีมากๆเลยนะคะแล้วก็มิวทานอยู่เป็นประจำเลยนะคะนั่นก็คือตัวนี้เลยนะคะมาเด้นั่นเองนะคะตัวนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมจากกลูตาไทโอนนะคะสองร้อยห้าสิบมิลลิกรัมเลยนะคะแล้วก็นอกเหนือจากนี้แล้วในนี้ยังมีเปลือกสนนะคะแล้วก็มี grape seed ด้วยนะคะแล้วก็หลายคนคงจะรู้สรรพคุณอยู่แล้วนะคะว่ามันโด่งดังมากๆเลยสำหรับเจ้าตัว grape seed นั่นเองนะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยทานแล้วเนี่ยมีรู้สึกว่ามันขาวขึ้นนะคะใสขึ้นนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่ามองเห็นเส้นเลือดฝาดเลยนะคะบอกเลยว่าประทับใจมากนะคะแล้วก็เหมาะสำหรับใครที่บอกว่าดำง่ายนะคะหรือว่าโดนแดดแป๊บเดียวนะดำแล้วนะคะก็ตัวนี้ช่วยได้เยอะเลยนะคะแล้วก็ยังปกป้องนะคะผิวจากแสงแดดอีกด้วยนะคะแล้วก็สองวันแรกค่ะที่ทานบอกเลยว่าผิวลื่นขึ้นมากๆนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยทานครบสามอาทิตย์แล้วนะคะรู้สึกปลื้มมากๆเลยสำหรับเจ้าตัวกลูต้ามาเด้ตัวนี้นะคะแล้วก็ยังเป็นเทคโนโลยีนะคะจากประเทศฝรั่งเศสอีกด้วยนะคะบอกเลยว่ามันดีมากๆนะคะแล้วก็ฝากไปด้วยละกันนะคะสำหรับกลูต้ามาเด้ตัวนี้หอมกลิ่นสตรอเบอรี่มากๆนะคะแล้วก็ทานง่ายด้วยนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะฝากไปด้วยค่ะสำหรับมา